พี่พองคะพอดีหนูเห็นหม้อเพิ่มมาใหม่พี่พองช่วยรีวิวให้หน่อยได้ไหมคะ
ตัวไหน
ไม่รู้ค่ะหนูเอาออกมาแล้ว
อยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อ
มันคือหม้อเพิ่มอะไรคะ
<laughs> มันคือหม้อเพิ่มไฟตัวนี้ เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่ <laughs> เพิ่งเอามาเมื่อเช้าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับตัวหม้อเพิ่มนะครับที่น้องเขาให้รีวิวให้นะครับเป็นของ คมสันนะครับผมเป็นรุ่น 80 แอมป์นะครับเป็นรุ่น 80 แอมป์นะครับลวดทองแดงแท้นะครับ 100% นะครับสำหรับตัวซีรีส์นี้นะครับผมสำหรับของคมสันครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้สามารถติด rack ได้นะครับ ที่ทางบริษัทคมสันนะครับทำมาก็ติด rack ได้เลยนะครับน้ำหนักก็เอาเรื่องนะครับผมหนักอยู่นะครับ 80 แอมป์ใหญ่นะครับฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของจอบอกโวลต์นะครับ digital meter นะครับ บอกโวลต์บอกแอมป์ด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของ output นะครับเราสามารถต่อ port ตรงนี้ใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับเพิ่มระดับแรงดันไฟนะครับผมเป็นตัว selector นะครับปรับเพิ่มนะครับหมุนได้สูงสุดก็ถึงตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ใช้งาน on off อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเตือนมั้งตัวนี้นะครับผม เวลาไฟเกินอะไรก็อาจจะมีเสียงเตือนนะครับผม ตัวนี้โครงสร้างนะครับจะเป็นสีส้ม แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้ ในส่วนของปลั๊กไฟเข้านะครับก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กโหลดแล้วก็จะเป็นในส่วนของ in แบบนี้นะครับก็มี ที่เป็นแบบขันใส่หางปลา อันนี้ไฟเข้า อันนี้ไฟออกนะ output AC 220 ไฟออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊ก output เหมือนกันนะครับผมมีพัดลมระบายความร้อนนะครับผม ก็ เป็นสินค้านะครับเข้ามาใหม่นะครับทางบริษัทฮิปโปเรามาจำหน่ายครับเป็นตัวแทนจำหน่ายพูดง่ายๆนะครับสำหรับตัวหม้อเพิ่มใครที่กำลังมองหานะครับหม้อเพิ่มไฟแบบติด rack แบบนี้นะครับก็แนะนำนะครับมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ที่ร้านฮิปโปนะครับตอนนี้สินค้าเพิ่งเข้ามาตัว 80 แอมป์นะครับสนใจนะครับกำลังหาหม้อเพิ่มไปใช้งานนะครับใช้กับระบบเสียงก็ได้นะครับพวกมอเตอร์ก็ได้นะครับที่ไป ใช้งานที่กระแสไฟไม่พอเราสามารถเอาตัวนี้ไป ดึงกระแสไฟให้มันเพิ่มขึ้นได้ให้มัน ตัวอุปกรณ์เราให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมโอเคครับ 15,200 บาทลูกค้าไหนที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ร้านฮิปโปครับผมขอบคุณครับ